สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานการศึกษาและพัฒนาสื่อวีดิทัศน์เพื่อการเรียนรู้เรื่องพันไม้ภายในโรงเรียนสามเงาวิทยาคม ในรายวิชาการสื่อสารและนำเสนอ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ หนึ่ง. นางสาวจิรภิญญาปินเหมย สอง. นางสาวชนิดาภายอดเพชร สาม. นางสาวพนาสาปัญญาดิบ และดิฉันนางสาวสุจิราเมฆสุข พวกเรากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสามเงาวิทยาคมค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อสังคมและโลกมนุษย์ของพวกเราเป็นอย่างมาก ซึ่งภายในโรงเรียนเรานะคะ ก็มีสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมากค่ะ สิ่งแวดล้อมที่สำคัญอย่างมากในโรงเรียนของพวกเรานะคะ ก็คือพันไม้ค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายประเภทและหลากหลายชนิดค่ะ พวกเรานะคะจึงอยากพัฒนาสื่อวีดิทัศน์เพื่อเป็นสื่อความรู้นะคะ ให้นักเรียนภายในโรงเรียนมีความรู้เกี่ยวกับพันไม้ภายในโรงเรียนมากขึ้น และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ
สำหรับวิธีการดำเนินการนะคะ หนึ่ง. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและพันไม้ สอง. สำรวจพันไม้ต่างๆภายในโรงเรียน สาม. จัดโซนพันไม้ในแต่ละพื้นที่ของโรงเรียน สี่. จัดทำสื่อวิดีทัศน์ให้ความรู้เกี่ยวกับพันไม้ภายในโรงเรียน ห้า. นำสื่อวิดีทัศน์ไปให้ผู้ชมประเมินความพึงพอใจ และใส่ข้อเสนอแนะต่างๆ หก. นำสื่อวิดีทัศน์ไปเผยแพร่สู่ช่องทางโซเชียลต่างๆ ค่ะ
ผลการดำเนินงานมี สอง ส่วนได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง นะคะ พวกเราได้จัดทำสื่อวีดิทัศน์ให้ความรู้เกี่ยวกับพันไม้ภายในโรงเรียนสามเงาพิทยาคม โดยจัดทำทั้งหมด สอง อี พี ค่ะ และนำไปเผยแพร่เพื่อเป็นสื่อความรู้ พบว่านักเรียนโรงเรียนสามเงาพิทยาคม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพันไม้ในโรงเรียนมากขึ้นค่ะ และในส่วนที่สองนะคะ เราได้นำสื่อไปเผยแพร่ เพื่อสอบถามความพึงพอใจของผู้ชมที่มีต่อสื่อค่ะ พบว่าโดยรวมมีความพึงพอใจในระดับมากค่ะ เมื่อพิจารณารายด้าน ด้านที่มีความพึงพอใจมากที่สุด ได้แก่ด้านเนื้อหา มีค่าเฉลี่ยประมาณ สี่จุดศูนย์เจ็ด ด้านคุณค่าและประโยชน์ มีความพึงพอใจในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยประมาณ สี่จุดศูนย์หก และด้านการนำเสนอมีความพึงพอใจในระดับปานกลาง มีค่าเฉลี่ยประมาณ สามจุดเก้าแปด ตามลำดับค่ะ
สำหรับการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นนะคะ มีสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกค่ะ เป็นความรู้ส่วนของการศึกษาค้นคว้า พวกเรามีความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องในเรื่องที่ทำค่ะ ส่วนที่สองพวกเราได้มีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขั้นตอน การจัดทำสื่อวีดิทัศน์ และขั้นตอนการทำงานต่างๆ จนงานสำเร็จลุล่วงค่ะ
สุดท้ายนี้ พวกเราขอขอบคุณคุณครูธนิตารอดสุนทรา ครูที่ปรึกษารายวิชา และคณะครูผู้เกี่ยวข้อง ที่ได้ให้คำปรึกษาและความรู้กับพวกเรา พวกเราขอจบการนำเสนอไว้พังไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ